สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศที่มีแนวโน้มการติดเชื้อเพิ่มขึ้นทำให้ประชาชนมีความกังวลและต้องการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองจึงตื่นตัวไปรับวัคซีนโควิด -19 มากขึ้นโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นหรือเข็ม 3 ทั้งผู้สูงอายุเด็กและผู้ที่มีโรคประจำตัวเพื่อลดอาการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตแม้เชื้อโควิดสายพันธุ์ย่อยโอมิครอนความรุนแรงไม่มากแต่เพื่อสร้างความมั่นใจของตนเองครอบครัวและคนใกล้ชิดเพราะเชื่อว่าการรับวัคซีนเป็นทางออกหนึ่งในการป้องกันโรคและลดอาการเจ็บป่วยโดยต้องปฏิบัติควบคู่กับมาตรการป้องกันโรคด้วยเพื่อจะได้ปลอดโรคปลอดภัย
คนรอบตัวที่เคยระวังตัวดีๆมันไม่ติดแต่รอบนี้ติดหมดเลยควรจะต้องฉีดของพี่6เดือนแล้วค่ะพี่มองแล้วว่า6เดือนมันนานพอสมควรแล้วที่เรารอจริงๆอยากจะรอรุ่นใหม่แต่พอมันเลย6เดือนแล้วมันระบาดขนาดนี้คิดว่าไม่น่าจะรอนาน
อย่างเด็กเนี่ยการระมัดระวังเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเพื่อได้รับสิทธิการฉีดวัคซีนด้วยหนึ่งสองเพื่อป้องกันโรคที่กำลังระบาดเนี่ยมาสู่เด็ก ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเด็กเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปปกป้องเขาได้ ถ้าเกิดหลังจากเขารู้แล้วเขาติดแล้ว แล้วมันลงปอดหรืออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกัน
ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขกระจายวัคซีนโควิด -19 และวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปยังโรงพยาบาลและหน่วยบริการในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครเปิดให้บริการตรวจและฉีดวัคซีนโควิด -19 วันเสาร์ Walk in ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดกรุงเทพมหานครอาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครดินแดงสถานีกลางบางซื่อโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร 11 แห่งโรงพยาบาลสังกัดอื่น 8 แห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่ง รวมทั้งบริการตรวจรักษาโควิดแบบเจอแจกจบด้วย และเตือนประชาชนอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวไปด้วย ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนโควิด -19 และวัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยลดเสี่ยงการติดเชื้อในช่วงฤดูฝน นอกจากมีแนวโน้มการติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นแล้วยังมีโอกาสติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งทั้งสองโรคเป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเหมือนกันมีอาการคล้ายกันซึ่งการใช้มาตรการป้องกันตนเองจากโรคโควิด -19 จะช่วยป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้เช่นกันทั้งการสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในบริเวณที่ชุมชนเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลและล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลไม่ใช้ของส่วนตัวรวมกับคนอื่นงดกิจกรรมในสถานที่แออัดสำหรับการพบอาการมิสซีเป็นกลุ่มอาการอุบัติใหม่ที่พบในเด็กซึ่งร่างกายมีการอักเสบหลายระบบหลังจากติดเชื้อโควิดสาเหตุเกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันในร่างกายต่อเชื้อไวรัสที่มากเกินไปทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายหลายระบบตามมานายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าผู้ป่วยจะมีอาการไข้ผื่นตาแดงอาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวอาจมีภาวะช็อกที่เกิดจากการอักเสบที่หัวใจหรือหลอดเลือดหัวใจโป่งพองซึ่งเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตได้ เน้นย้ำการวินิจฉัยและการรักษาที่ทันท่วงทีจะช่วยชีวิตผู้ป่วยโรคนี้และลดภาวะแทรกซ้อนได้กัลยาคงยั่งยืนรายงาน